คอนเทนต์วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ริมหน้าต่างในห้องนอนนะครับ แล้วก็วิธีดูแล แสงก็อันนี้หน้าต่างทางทิศตะวันตกพอดีแสงก็จะค่อนข้างเข้าเยอะอยู่
ในฤดูร้อน
ใช่
แต่ละฤดูนี่มันมีความมีผล
มีผลกับการเติบโตของต้นไม้ครับ
ไม่เห็นมีผลเลยมีแต่ใบ
ถูกต้องครับ
ปัญหาของการเลี้ยงต้นไม้ในห้องมันคืออะไรครับ
อย่างแรกเลยคือความชื้นไม่พอ อย่างที่สองอากาศถ่ายเทไม่ดี อย่างที่สามร้อนเกินไป อย่างที่สี่แสงไม่พอครับ
อือหือ
อย่างที่ห้าคือไม่เข้าใจมัน มอนเซล่าโบซิเกียนาครับ เป็นมอนเซล่าแบบเลื้อย ต้นถัดมาก็เป็น ลาฟิโดโฟล่า อะไรนะมินิมอนเซล่าตอนนี้ดันเพดานอยู่ครับ สักพักคง
อือหือ
ว่าจะปล่อยว่ามันจะหนียังไง special ครับเป็นซานาดูแคะใบกลมครับ
โหสวยมากเลย
ลักษณะใบมันก็เลย ค่อนข้างป้อมกลม นะครับ แต่เห็นอย่างนี้ไม้มีอายุหลายปีแล้ว
นี่ครับอันนี้ที่เด็ดเลยครับต้นนี้
อันนี้ก็เป็นไทรใบสักที่ เขาหยุดการเติบโตประมาณเกือบปีครับ ไม่แตกใบไม่เป็นอะไรเลย จน เพิ่งมาแตกใบใหม่ประมาณ4ใบครับ แตกที่โคนต้นแล้วก็แตกที่ยอดแปลกมากๆเลย เนี่ยครับ2ใบนี้ที่เพิ่งแตกขึ้นมา อันนี้เป็นต้นจางด่างครับ ก็ตำแหน่งที่วางตรงนี้ เอาอะไรมาวางก็ตายหมดครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเอาจางมาลงครับ แตกใบใหม่สวยเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัสดุปลูกที่ใช้ด้วยแหละนะครับ สังเกตว่าตอนนี้จะใช้แบบโปร่งมากๆเลย
อือหือ
นะ Dieffenbachia Reflector ครับ
อือหือ
ใบก็จะเป็นแบบกำมะหยี่ แล้วก็จะมีเส้นที่มันเป็น reflector สะท้อนแสงอยู่ที่กลางใบครับ
อืม
สำหรับสโลแกนการปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็คือ โตช้าไม่เป็นไรครับ ขอเพียงแค่เราได้อยู่ใกล้ๆกันก็พอ